ต่อมาก็ดูชื่อหนึ่ง ไอ้ปีวันพัดทอง มานำณัฐการสุวรรณภา เกิดเที่ยง เกิดวันที่ยี่สิบห้า ตุลานะ ที่ยี่สิบห้าตุลา ตรงกับวันศุกร์ โลกาวินาศอังคาร ตรงกับวันศุกร์ แล้วก็ศุกร์ตามโหร โลกาอังคาร อันนี้ก็มาดู เจ้าตัวก็ เกิดวันศุกร์ ณัฐการนามสกุลสุวรรณภา โลกาวินาศเป็นสามเราต้องมานั่งเปลี่ยนก่อน สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สองนะฮะ ชื่อณัฐการนะฮะ ณัฐ การนะฮะ เอามาใส่ในตุ๊กตาไขนามก็จะได้อย่างนี้นะฮะ นัด นัดนี่เป็นอักษรตัวของ พุทธนะตกอริ นะ ถะนี่ก็ ถะนี่ก็ตกพุทธเหมือนเดิม ตกอริสองตัว เนี่ยตกข้างขา แล้วก็การนี่ก็ ขึ้นหัว ตามหลักตุ๊กตาไขนามถือว่าเอ่อดีเพราะว่า เอ่อออกหัวขึ้นหัว อยู่ตำแหน่งขาก็จริงอยู่ตำแหน่งอริก็จริงแต่ว่า เอ่อตัวพยางค์สุดท้ายขึ้นหัว ก็ถือว่าไม่ได้เสีย จะดีกว่า หัวมาขา นะ ณัฐการ อันนี้ก็ตุ๊กตาไขนามถือว่าผ่าน อริขึ้นธงชัย อริก็มีข้อดีถ้าเอ่อไปการเป็นเกี่ยวกับการต่อสู้แข่งขัน หรือการชิงไหวชิงพริบ เอ่อหรือการที่เอ่อ ทำงานการเดินทางอยู่บ่อยๆ นะ ก็ ก็ทำให้มีความสามารถในการต่อสู้แข่งขัน ถ้ามองอลีในด้านดีนะ อันนี้ก็ถือว่า เอ่อโชคดีขึ้น การนี่ขึ้นธงชัย ต่อมาก็มาดูทักษะ นะ ตามหลักทักษะเอ่อก็มาแยกตัว นะรัฐการ เท่ากับ เท่ากับมูลละ อันนี้ก็ใช้มูลละนำ ทำให้มีหลักฐานบ้านที่ดินได้ง่าย นะ แล้วก็ต่อด้วย อายุ และอายุ แล้วก็ตามด้วยมูลละ ของพุทธานนี่เท่ากับมูลละ ของพุทธานนี่เป็นมูลละเพราะว่ามันเป็นอักษรของตัวอักษร เอ่อดาวพุธ ตามหลักทักษะก็เป็นมูลละ เป็นอักษรมูลละ กอไก่เป็นอักษรของเจ้าจันทร์ เป็นสี มีมูลละมีสีในดวง เพื่อในชื่อ แล้วก็มีอายุอีก สาอาเท่ากับอายุ ตอเต่าเท่ากับ ตอเต่ามีอุตสาหะ อุตสาหะ อันนี้ก็มีอุตสาหะสองตัวก็ไม่ดีนะ นอหนูก็อุตสาหะ อุตสาหะก็มาจากอุตสาหะ บางทีคนเราก็พูดว่าอุตสาห์ทำนู่นทำอุตสาห์ทำนี่ อุตสาหะ เนี่ย ก็ตัวเดียวกับอุตสาหะ คือรู้สึกว่ามันเหนื่อยอุตสาห์ทำมาแทบตายอะไรเงี้ย มันก็ชื่อมีอุตสาหะสองตัว ก็ดีมันก็มีข้อดี มีอุตสาหะทำให้อดทนเข้มแข็งทำงานได้มากทำงานหนักงานยากได้ตากตำได้ ตากตำ ตากตำได้ ตากแดดได้ ชื่อก็ไม่มีปัญหาไม่มีกาลี เอามูละนำ ก็จะดลบันดาลให้เจ้าของดวงมีทรัพย์สมบัติเกี่ยวกับบ้านกับที่ดินได้ง่ายขึ้น มีสี มีอายุมีอุตสาหะ ออกมาก็มาดูเลขศาสตร์ เลขศาสตร์ก็มาดูชื่อของ ชื่อณัฐการก็จะแบ่ง นัดนะฮะ เท่ากับห้า ก็สี่ ของฐานนี่น่าจะได้เก้า กอไก่นี่ได้แค่หนึ่ง สระอานี่ได้แค่หนึ่ง อเต่านี่ได้สาม นอหนูนี่ได้ห้า ก็คือ สี่เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามห้าเก้า นะมาบวกกันได้เท่าไหร่ นี่ นี่ถ้าผมบวกในใจก็เร็วอ่ะยี่สิบ ยี่แปด ยี่แปดสามเจ็ด ได้สามเจ็ด ชื่อก็ได้สามเจ็ดเป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งคู่ ค่อนข้างรุนแรง ค่อนข้างเหี้ยมเกียม เหี้ยมเกียมนะฮะ เหี้ยมเกียม เหี้ยมเกียม ชื่อได้สามเจ็ด ก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ ก่อให้เกิดความรุนแรงได้ ชื่อสามเจ็ดค่อนข้างแรง ถ้าทำอาชีพทหารตำรวจ เป็นการปราบปรามผู้ร้ายก็ ดีหน่อย แต่ต้องใช้ความเหี้ยมเกรียมหน่อย นามสกุลได้สามหก รู้ได้ไง เอาก็นามสกุลผมอ่ะผมนามสกุลสุวรรณภา นามสกุลได้สามหก นามสกุลสุวรรณทาเท่ากับสามหก แม่หาก็ได้ สอเสือ สอเสือเจ็ด สูอุหนึ่ง วอแหวน วอแหวนหก รอเรือ รอเรือสี่ นอ กับห้า ออ่าง ออ่างเท่ากับหก อัมเท่ากับหนึ่ง นะ กับหนึ่งสระอาเท่ากับ หนึ่ง นะ เท่ากับเจ็ดหนึ่งหกสี่สี่ห้าหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง นะ มีแปด วันนี้สิบแปดนะฮะ สิบแปด ถ้าคิดอย่างเงี้ยเร็ว สิบแปด สิบแปด บวกสิบห้า สิบแปดบวกสิบห้า ยี่ นี่คิดผิดว่ะ เราคิดใหม่ ว่าผมพลาดตรงอย่างสักอย่างเดี๋ยวบวกใหม่ เจ็ดหนึ่ง หกสี่สี่ห้าหกหนึ่ง อ่ะคิดเนี่ยแปด แปด สิบสี่สิบแปดยี่สิบสองยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด อ้าว ลืมอีก โอ้ อีกทีหนึ่ง แปดสิบสี่ โอ้เลข มันคิดอะมันคิดเร็วแต่ว่ามันเวลามันมาใช้ในคอมมันช้า แปดสิบสี่ แปดสิบสี่สิบแปดยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามหก โอเค ชื่อบวกนามสกุลได้ สามสิบเจ็ดบวกสามสิบหก นะ ได้เจ็ดสิบสาม ชื่อบวกนามสกุล ได้เจ็ดสิบสาม อันนี้ก็ไม่ค่อยดี ตามหลักเลขศาสตร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยกเว้นแต่เจ้าของมือเฮ้ยเจ้าของดวง เปลี่ยนไปนำใช้นามสกุลผัว แต่ทุกวันนี้เจ้าของ เจ้าของดวงเอ่อเจ้าของชื่อยังไม่ได้เปลี่ยนไปใช้นามสกุลผัว แต่ความจริงผมแนะนำให้เขาเปลี่ยน เผื่อมันมีมันบวกก็มันรวมได้ดีกว่า ดีกว่าไปนั่งนั่งตั้งนามสกุลใหม่ ผมไม่รู้ว่าสามีกับนามสกุลอะไร แต่ว่าตรงนี้ใช้นามสกุลยังไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลถึงแต่งงานยังไม่รู้จัดทะเบียนว่า อันนี้ก็บอกวิธีแก้แต่เปลี่ยนนามสกุลใช้สามีไม่รู้มันตัวบวกอะไร แต่ชื่อแต่ตามเลขศาสตร์ไม่ค่อยไม่ผ่าน นะไม่ผ่าน เพราะได้เออสาม สามสิบเจ็ด เป็นเลขไม่ค่อยดีอ่ะ สามเจ็ดเจ็ดสาม นะ เจ็ดสามก็เป็นเลขบาปเคราะห์ทั้งคู่ ชื่อก็เป็นสามเจ็ด นะ แต่ข้อดีมันอาจจะ เอ่อถ้าใช้ข้อดีของดาวบาปเคราะห์จริงๆก็ ถ้ามีความเหี้ยมเกรียม นะฮะ ไม่ละอายต่อบาปก็อาจจะทำให้ชีวิตได้ดีขึ้นมาก็ได้ เขาเรียกว่านักเลงนะ ก็แล้วแต่ ต่อมามาดูอายนะ อายนะนำ ณัฐการก็ มาดูอายนะณัฐกา พิมพ์ไงนะ ผมจะก๊อปคำว่า เนี่ยพอมันก๊อปมันไม่มาเนี่ยผมกด copy แล้ว ผมกด control control C แล้วมันไม่ยอมมา รู้ปุ่ม control มีปัญหา ปุ่มก๊อปมันเป็นย่อ อย่างนี้ได้หา พองี้อ่ะ โอเค ณัฐการมาแยกองค์ประกอบ หาอายนะ นัดก็ได้อืม สิบเจ็ดมันเป็นอักษรพุทธ นัดสิบเจ็ด ขอฐาน ขอฐานก็สิบเจ็ด เฮ้ยแป๊บหนึ่ง สิบเจ็ด กอไก่ก็สิบห้า กำลังดาว ต่อเต่าเป็นดาว เป็นดาวเสาร์กำลังสุก ตอนหนูเป็นดาวเสาร์กำลังสุก อันนี้ก็มาบวกกัน แล้วก็เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าหกสิบ สิบ บวกกัน นี่ก็ยี่ สามสิบสี่ สี่สิบเก้า ห้าห้า ห้าห้า เจ็ดสิบห้า เจ็ดบวกห้า สิบสองเท่ากับสาม นะแบบคนใช้ไอ้นะเป็นคนใช้ กินน้อยใช้น้อย เหนื่อย แต่ประหยัด ประหยัดกินน้อยใช้น้อย แต่ขยัน ขยันหา ลำบากให้คนอื่น อายนะเป็นคนใช้ อายนะเท่ากับสาม อายนะไม่ค่อยดี อันนี้ชื่อก็ไม่ค่อยดีมาก เอ่อมาดี เอ่อไม่เอ่อเลขศาสตร์กับอายนะไม่ดีเลขศาสตร์เสีย เอ่อ ถ้ารวมกันสี่ศาสตร์นี่ก็เอ่อ นะทักษะผ่าน ทักษะได้ ทักษะผ่าน ตุ๊กตาไขนาม ผ่าน เลขศาสตร์ เลขศาสตร์ ไม่ผ่าน อายนะไม่ผ่าน อายนะไม่ไม่ค่อยสำคัญมาก นะเพราะประยุทธ์ก็อายนะสาม อันนี้ก็ไม่ได้สำคัญ อันนี้มันก็ดูฟังหูให้หู อันนี้ก็วิเคราะห์